สวัสดีครับ Video Training Basic FPS Volume 2 ครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของการเขียนโปรแกรมครับ เพื่อที่จะสั่งให้เล่นไฟล์ที่มีนามสกุล .avi นะครับ ครับไดแกรมขั้นตอนที่แล้วครับ เราได้เรียนรู้ถึงกระบวนการนะครับ รูปแบบของการเล่นไฟล์ที่มีนามสกุล .avi ซึ่งแน่นอนครับ อันดับแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือการเตรียมไฟล์นามสกุล .avi นั่นเองนะครับ ครับสำหรับในขั้นตอนนี้ครับผมได้ทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ใหม่ที่มีอยู่ในขั้นตอนนี้ก็คือโฟลเดอร์เกม นะครับ AVI ดับเบิลคลิกเข้าไปครับก็จะเป็นไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .avi นะครับ ไฟล์ที่มีนามสกุล .avi ก็เปรียบเสมือนกับไฟล์ที่ใช้ในการเล่นภาพยนตร์นะครับหรือว่าภาพเคลื่อนไหว ที่มีลักษณะของ การเล่นเฟรมต่อเนื่องนะครับ ครับเราจะ ลองทดลองเรียนรู้นะครับโหลดไฟล์ที่มีนามสกุล .avi เข้าไปและเมื่อ เงื่อนไขตามที่เราได้มีการ เขียนเพื่อที่จะควบคุมเพื่อที่จะให้เล่นแอนิเมชันนะครับศัตรูตายแล้วเราจะให้เล่นแอนิเมชันนะครับ ในที่นี้นะครับถ้าคุณเอาไปประยุกต์ใช้ในเกมของคุณนะครับคุณก็ ทำไฟล์ที่เป็นภาพยนตร์ .avi ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของตัวเกมคุณขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะเรียกใช้งานโดยจะต้องมีเหตุการณ์หรือว่าจังหวะที่จะเรียกใช้งานนั่นเอง โฟลเดอร์ที่เพิ่มเติมในขั้นตอนนี้ก็คือโฟลเดอร์เกมนะครับ _avi นะครับครับสำหรับตัวอย่างนี้จะใช้ source code เดี่ยวนะครับซึ่งจะเป็น ในเรื่องของตัวเกมนะครับจะไม่มีในส่วนของ source code ที่เป็นการ control เมนูเข้ามานะครับ ซึ่งเราเรียนรู้ขั้นตอนนะครับในการเล่นไฟล์ AVI แล้วก็สามารถนำขั้นตอนเหล่านี้ไปใช้ในเกมของเราได้ทันทีนะครับโดยจะใส่ไว้ในส่วนของตัวเกมนะครับ Video Training จะแยกออกเป็น 2 ส่วนนะครับในภาคนี้ก็คือจะมีส่วนของการ control เมนูก็จะเป็น หน้าตาของการเล่นกราฟิกที่เป็นเมนู แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวเกมนะครับ โดยส่วนของตัวเมนูถ้าเราต้องการที่จะเอาตัวเกมมาประมวลผลด้วยนะครับเราก็ใช้คำสั่ง include แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราตั้งไว้นะครับเข้ามาประมวลผลออกมาเป็นไฟล์เดี่ยว นะครับในที่นี้นะครับจะใช้ตัวอย่างของโมเดลตัวละครศัตรูนะครับจำนวน 2 ตัวซึ่งต่อเนื่องจาก Basic FPS Volume 1 นะครับ เราลองมาดูในส่วนของ source code กันครับ Step Play Win AVI นะครับ ครับจากไดอะแกรมนะครับเรามีการ โหลดแอนิเมชันเข้ามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการโหลดแอนิเมชันนะครับเราก็จะเอาไว้ส่วนที่อยู่เหนือ do loop นั่นเอง นะครับ โดยการโหลดแอนิเมชันนะครับ Dark Basic ก็มีคำสั่งที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคำสั่งโหลดแอนิเมชัน รูปแบบของการโหลดแอนิเมชันเข้ามาสู่ตัวเกมครับ ก็จะมีรูปแบบที่คล้ายๆกับการโหลดโมเดลนะครับ หรือว่าการโหลด Image นะครับ ซึ่งการโหลดส่วนต่างๆเข้ามาสู่ตัวเกมครับจำเป็นที่จะต้องใส่หมายเลขแล้วก็ตามด้วยในส่วนของ Directory ที่อยู่ของไฟล์นั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับในที่นี้ โฟลเดอร์เกมนะครับ _avi แล้วก็ไฟล์ชื่อว่า game-win.avi คือแอนิเมชันที่จะถูกโหลดเข้ามาทดสอบในขั้นตอนนี้นะครับ เป็นแอนิเมชันหมายเลข 1 กรณีที่ตัวเกมของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็มีไฟล์แอนิเมชันเป็นปริมาณมากๆ เราก็โหลดแอนิเมชันเข้ามา แล้วก็กำหนดหมายเลขให้เป็นลำดับลำดับลำดับนะครับ เราจะให้เล่นในส่วนไหน เราก็สั่งให้ go to ไปยัง subroutine นั้นนะครับ ครับส่วนต่อมาก็คือส่วนที่นะครับจะอยู่ใน do loop นั่นเองนะครับ ก็คือส่วนของเงื่อนไข ซึ่งเงื่อนไขนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นการกำหนดจังหวะให้ไปที่ subroutine นะครับ เมื่อเงื่อนไขถึงตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สั่งให้ไปทำงานยัง subroutine game win เพื่อที่จะทำการเล่นนะครับในส่วนของ animation นั่นเองนะครับ do loop ที่ใช้ในการประมวลผลแบบวนรอบตลอดเวลาของเราครับนะครับในที่นี้ผมเขียนไว้ท้ายๆ do loop นะครับและนี่ก็คือเงื่อนไขนะครับที่จะใช้ในการกำหนดจังหวะให้ไปเล่นในส่วนของการเล่นไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .avi นั่นเองนะครับ โดยเราจะบอกว่าถ้า status ของตัวละครศัตรูนะครับที่เรามีการโหลดเข้าสู่ตัวเกมนะครับมีการกำหนดสถานะของชีวิตให้เป็น life กับ die ถ้าสถานะเป็น die นะครับก็คือตัวละครศัตรูนั้นตายแล้ว เราก็สั่งให้เล่นไฟล์ที่เป็นนามสกุล .avi นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเขียนโปรแกรมได้ว่านะครับถ้าตัวแปร status string นะครับ status satan string หมายเลขของโมเดลทั้งหมดที่เราต้องการจะตรวจสอบนะครับ ถ้ามีค่าเท่ากับ unnormal นะครับ ก็คือตัวละครศัตรูนั้นอาจจะ unnormal หรือ die นะครับ ตามที่เราได้มีการเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบการชนกันของวัตถุที่เป็นกระสุนปืนกับตัวละครศัตรูและมีการกำหนดพลังชีวิตนะครับ กรณีที่เป็น unnormal นะครับ หรือว่าตายนั่นเอง ก็จะใช้คำสั่ง go to game win นะครับ เพื่อที่จะไปทำงานยัง subroutine game win นั่นเองนะครับ end if เพื่อที่จะจบเงื่อนไขนะครับ เป็นเงื่อนไขที่เป็นลักษณะของทิศทางเดียวก็คือมีเฉพาะในส่วนที่เป็นจริงเท่านั้นนะครับ ก็จะสั่งให้ไปทำงานที่ go to game win ตอนนั้นครับ subroutine game win นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการเล่นแอนิเมชันนั่นเองนะครับ subroutine game win นะครับจะมี do loop สำหรับเอาไว้วนรอบในการเล่นแอนิเมชันนั่นเอง ถ้าเล่นแอนิเมชันเสร็จแล้วก็จะสั่งให้ จบเกมหรือว่าออกไปที่ไฟล์เมนูกรณีที่มีการนำเมนูเข้ามาร่วมในการประมวลผลด้วยนะครับ สามารถที่จะเลือกสั่งออกไปได้ทั้งสองทางตามความต้องการของเรา นะครับ do loop นะครับที่จะใช้ในการวนรอบโดยการ place animation ลงไปนะครับ กระบวนการการ place animation นะครับที่ Dark Basic กำหนดไว้นะครับก็คือหมายเลขของ animation ก็คือหมายเลขของ animation ที่เราได้โหลดเข้ามาทดลองก็คือ animation หมายเลข1นั่นเอง x และ y ที่นี้ก็คือตำแหน่งที่เราจะให้วางไฟล์ animation ลงไปนะครับ แน่นอนครับกำหนดเป็น 0 0 นะครับก็คือพิกัดทางด้านมุมบนสุดของจอภาพวาง ไฟล์ animation ลงไปพร้อมกับกำหนดขนาดทางด้านแกน x และแกน y นะครับเพราะฉะนั้น 640คูณ480 ก็คือขนาดของหน้าจอตัวเกมที่เป็น default ของ Dark Basic นะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะ กำหนดนะครับความละเอียดของเกมในรูปแบบต่างๆ คุณก็จำเป็นที่จะต้อง กำหนดนะครับการเล่นแอนิเมชันให้ตรงกับตามรายละเอียดของความละเอียดของจอภาพของคุณด้วยนะครับ ตรงนั้นครับก็เป็นเงื่อนไขที่จะใช้ในการเล่นแอนิเมชันนั่นเองนะครับก็คือเงื่อนไขตรงนี้ ถ้า Animation Playing นะครับเป็นจริงนะครับไปเล่น Animation หมายเลข 1นั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มค่าของตัวแปรนะครับมีการสร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวเพื่อที่จะเอาไว้ใช้สำหรับ ตรวจสอบว่าเล่นแอนิเมชันแล้วนะครับและเมื่อมีการตรวจสอบตัวแปรตัวนั้นนะครับก็ออกจาก loop นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับตัวแปรที่สร้างขึ้นมาก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า play win avi นะครับ Animation playing play animation ทันทีนะครับถ้าวาง animation เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ play animation แล้วก็เพิ่มค่าของตัวแปร play win avi นะครับจบเงื่อนไขออกไป อีกเงื่อนไขหนึ่งก็บอกว่าถ้า play win avi มากกว่า 1 เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว สั่งให้ไปที่เมนูก็ได้นะครับ หรือว่าสั่งให้ end เพื่อที่จะออกจากตัวเกมก็ได้นะครับ แล้วก็จบเงื่อนไขจบ do loop นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นการวนรอบออกไปนั่นเอง อันนี้ครับผมจะทดลองนะครับด้วยการกด F5 บนคีย์บอร์ดเพื่อทำการประมวลผลตัวเกม นะครับและเมื่อตัวละครศัตรูมีสถานะเป็น unnormal หรือว่า die เราก็เล่นในส่วนของไฟล์ที่มีนามสกุล .avi เพื่อที่จะโต้ตอบให้ผู้เล่นได้เห็นว่าตอนนี้ภารกิจหมดลงแล้ว หรือว่าจบเกมแล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งให้ go to ไปยัง subroutine ของเมนูนะครับ เพื่อที่จะ มีเมนูรองรับนะครับ อาจจะไป ผู้เล่นอาจจะไป exit ออกที่ตัวเมนู หรืออาจจะเข้ากลับไปเล่นใหม่นั่นเองนะครับ แต่ในที่นี้เราใช้คำสั่ง end เพื่อที่จะออกไปจากการเล่นแอนิเมชันนั่นเองนะครับ ก็คือบรรทัดที่ 2 นี่ก็คือตัวอย่างของการเล่นแอนิเมชันนะครับที่มีนามสกุลเป็นไฟล์ .avi นะครับคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับว่าจะทำไฟล์ภาพยนตร์ได้ออกมาดีขนาดไหน เพื่อที่จะ ประกอบกับตัวเกมของคุณนะครับ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ อันดับแรกนะครับโหลดแอนิเมชันเข้ามานะครับโดยคำสั่งโหลดแอนิเมชันในภาษา Dark Basic นะครับตามด้วย directory ที่อยู่ของไฟล์ แล้วก็หมายเลขของ animation ต่อจากนั้นใน do loop นะครับ ใน do loop ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จะให้เล่นแอนิเมชันนั่นเอง ถ้าคุณแพ้ก็คือพลังชีวิตของคุณเป็นศูนย์คุณก็เล่นแอนิเมชันฝั่ง Game Over ถ้าคุณชนะคุณก็เล่นฝั่งแอนิเมชันของ Game Winner หรือว่า Mission Complete นะครับ ซึ่งก็จะมาทำงานด้วยการ go to มายัง subroutine ที่เราได้สร้างขึ้นครับ พร้อมกับ place animation นะครับ วางไฟล์ animation แล้วก็ตรวจสอบว่ามีการวางไฟล์ animation แล้วหรือยัง แล้วก็ play animation พร้อมกับ increment ค่าได้ทันทีนะครับ สำหรับกระบวนการในการ play animation นะครับ ในส่วนของ การสร้างเกมนะครับ ซึ่งสามารถที่จะประยุกต์เอาไปใช้ได้ในทุกเกมนะครับ โดยที่สำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ